ทัศนคติของพ่อแม่ที่มีต่อลูก ประเด็น คือ การส่งเสริมความรับผิดชอบและความสามารถในการแก้ปัญหาด้วยตัวเอง การสร้างความเข้าใจ การรับฟังความคิดเห็นของลูก ทัศนคติของพ่อแม่ที่มีต่อลูก สาเหตุ คือ ประสบการณ์ในอดีตที่ส่งผลจากรุ่นสู่รุ่น ปัจจัยทางอารมณ์ และสภาพสิ่งแวดล้อมของพ่อแม่เอง จนไปถึงความกดดันจากสังคมและพันธุกรรม ทัศนคติของพ่อแม่ที่มีต่อลูก วิเคราะห์สาเหตุ คือ เกิดจากปัจจัยหลายด้าน เช่น ประสบการณ์ในวัยเด็กของพ่อแม่ ความเชื่อส่วนตัว และความรู้ทางจิตวิทยาการเลี้ยงดู
ทัศนคติของพ่อแม่ที่มีต่อลูก แนวทางการป้องกัน การมีทัศนคติเชิงบวกและการป้องกันปัญหาในครอบครัว ควรเริ่มจากการสื่อสารอย่างมีเหตุผลและเปิดรับฟังซึ่งกันและกัน พ่อแม่สร้างบรรยากาศครอบครัวที่ปลอดภัยและเต็มไปด้วยความรัก และส่งเสริมให้ลูกมีทักษะทางสังคม การแก้ปัญหาและความมั่นใจในตนเอง และให้โอกาสลูกลงมือทำด้วยตัวเอง ทัศนคติของพ่อแม่ที่มีต่อลูก ผลกระทบ ทัศนคติของพ่อแม่มีผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อพัฒนาการทางอารมณ์ สังคม และพฤติกรรมของลูก